โดยชัยเอกราชน้องชายบุญเต พร้อมด้วยน้องโน้ตบุ๊กน้องโชกุล น้องป้องน้องเฟล ยังมีความสนุกสนุกให้พี่น้องได้ชมกันอีกเยอะครับชมการแสดงกันไปเรื่อย คืนนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่วัดบางคอ อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีพรุ่งนี้ไปอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์
ขุนโจรในร้อนบ่อนทำลายเป็นเสือร้ายหรือรั่น จังหวัดตำบลผมปนจะมาเล่าปนทางถาดทางถ้วย แอบจะปนตรงทางเพียวๆตรงคนยืนเยี่ยวก็ปน ปนแบบอับลีปีปน ปนแม้แต่คนนอนป่วย นี่กำลังเล่นผลว่าจะปนโรงพักเมื่อจะมีหลักร่ำรวยร่ำรวย
สวัสดีจ้ะผมเป็นโจร ที่ชอบปล้นชอบจี้ ผมปล้นคนนู้นผมปล้นคนนี้มาสิมาดีๆคนสวย มากับพี่ อย่าอิดออด เดี๋ยวพี่จะให้นอนกอดด้วย คุณโจรคนโง่ชื่อชาคุย ผมขอขอบคุณนะครับ ผมจะขาดท่านแฟนคลับขอบคุณตอนรับจากใจ สละเวลาที่มาตาลุงผมขอขอบคุณบ๊ายบาย ครับไม่รู้ รู้ร้องอะไร
เอา เกือบไปแล้ว บางวันมันก็ตีกัน บางวันวันนี้รักกันแล้ว เอานี่นี่นี่ร้องก่อนนั่งเอามาร้องก่อนนั่งร้องก่อนเปล่า ข้าวของมันแพงหมดทุกประเภท แต่ศรรามน้ำเพชรไม่แพง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปไปเลย เอารางวัลรับรางวัลเลย
เอารับรางวัลกันก่อนนะครับ เจ้าของรถทะเบียนหนึ่งกไก่สฤษี เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์นะครับโตโยต้า
ขอบคุณครับขอบคุณ
กรุงเทพนะครับ
ครับ
ไปขยับรถท่านด่วนเลยนะครับหนึ่งกไก่สฤษี
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์โตโยต้ากรุงเทพนะครับไปขยับรถท่านด้วยครับ
ระวังร่วงระวังร่วง ขอบคุณครับผม
ขอเวลากันสักนิดหนึ่งครับพี่น้อง ด้านหน้าเวทีนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
สำหรับรางวัลนะครับมอบให้กับน้องเต๋าน้องโป๊กน้องเฟล น้องโชกุนน้องโน้ตบุ๊กนะครับ สำหรับปีนี้ก็จะขอขอบคุณ สำหรับฐานะเจ้าภาพลิเกนะครับคุณสารพีนะครับแจ้งคล้อยนะครับ ที่หาศรรามน้ำเพชรมาแก้บนให้กับ
อย่าแย่นิ้วเข้ามาในกรงนะครับ
สามแพ็กเกจนะครับขอบคุณ
ครับ ครับ
ขอลากันนิดนึงครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้เด็กๆนะครับขนมนมเนยต่างๆของเล่น ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้า ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอเวลากันสักนิดนึงครับ เจ้าของรางวัลครับมอบกับดาวตลกน้องเต๋า ขอเวลากันนิดนึงครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ไอ้หนูด้วยนะครับรางวัลนะครับ